จ้ะทุกคน มื้อนี้ก็อยู่กับช่องหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนเมืองร้อยเอ็ดนะจ๊ะ Official นะจ๊ะ มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยจ้ะว่าหลังบ้านของเรานะจ๊ะสิมีบรรยากาศแบบใดแน่นะจ๊ะ ไปติดตามกันเลยจ้า อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศภายในหลังบ้านของเรานะจ๊ะ ตอนนี้ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังนะจ๊ะ ออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามนะจ๊ะ ก็เลยเอาบรรยากาศหลังบ้านมาให้มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะ มันสิมีอิหยังแหน่นะจ๊ะ มีมีหลายอย่างจ้ะก็สิมีป่าเตยจ้ะ ป่าใบมีม่วงนะจ๊ะ แล้วก็มีป่ามะนาวนะจ๊ะ อยู่ทางหลังก็สิ พวกก็สิเป็นป่าใบเตยมีหลายอันนะจ๊ะ เอาไว้ท่าเฮ็ดขนมของหวานก็ได้นะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นป่าใบเตยของเรานะจ๊ะ เวลามีฮอดมีงานบุญงานหยังก็สิเอาไว้ท่าปั่นใส่ข้าวต้มนะจ๊ะ เฮ็ดสำหรับเอาไว้ท่าเฮ็ดใส่ขนมก็ได้นะจ๊ะ ส่วนผสมของน้ำใบเตยนะจ๊ะสิเป็นจากไอ้จากธรรมชาตินะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นไอ้ต้นผักเกษตรนะจ๊ะ เวลามีตำบักหุ่งก็เก็บไปกินกับตำบักหุ่งได้นะจ๊ะ มีหลายอย่างจ้ะอยู่อยู่บ้านเรานะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็นผักสวนครัวหลังบ้านนะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นบักม่วงมันนะจ๊ะ เราสามารถปลูกไว้ท่ากินได้นะจ๊ะ กินรอบละม่วงเราก็สิมีต้นบักพร้าวนะจ๊ะ ไว้ท่าเอาไว้ท่ากินหน่วยมันนะจ๊ะ ต้นบักพร้าว มาทางนี้ก็สิเป็นต้นบักนาวนะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็นคอกคอกวัวนะจ๊ะ คอกควายนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่มีควายแล้วนะจ๊ะ บรรยากาศหลังบ้านเราก็สิมีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน นี่เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งรอบๆซื่อๆจ้ะ แล้วไว้ถ้าคลิปต่อไปถ้าถ้ามีคอนเทนต์ดีๆเดี๋ยวสิเอามาอัปให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไอ้คนเมืองเอ็ดนะจ๊ะ Official จ้ะ ฝากกดติดตามนำนะจ๊ะ ตอนนี้คนติดตามก็มีอยู่สามคนแล้วนะจ๊ะ เป็นช่องน้องใหม่นะจ๊ะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนำนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้าจ้าทุกคน มื้อนี้ก็อยู่กับช่องหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนเมืองร้อยเอ็ดนะจ๊ะ Official นะจ๊ะ มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยจ้ะว่าหลังบ้านของเรานะจ๊ะสิมีบรรยากาศแบบใดแน่นะจ๊ะ ไปติดตามกันเลยจ้า อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศภายในหลังบ้านของเรานะจ๊ะ ตอนนี้ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังนะจ๊ะ ออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามนะจ๊ะ ก็เลยเอาบรรยากาศหลังบ้านมาให้มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะ มันสิมีอิหยังแหน่นะจ๊ะ มีมีหลายอย่างจ้ะก็สิมีป่าเตยจ้ะ ป่าใบมีม่วงนะจ๊ะ แล้วก็มีป่ามะนาวนะจ๊ะ อยู่ทางหลังก็สิ ก็สิเป็น ป่าใบเตยมีหลายอันนะจ๊ะ เอาไว้ท่าเฮ็ดขนมของหวานก็ได้นะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นป่าใบเตยของเรานะจ๊ะ เวลามีฮอด มีงานบุญงานหยังก็สิเอาไว้ท่าปั่นใส่ข้าวต้มนะจ๊ะ เฮ็ดสำหรับเอาไว้ท่า เฮ็ดไส้ขนมก็ได้นะจ๊ะ ส่วนผสมของน้ำใบเตยนะจ๊ะสิเป็นจาก ไอ้จากธรรมชาตินะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นไอ้ ต้นผักเกษตรนะจ๊ะ เวลามีตำบักหุ่งก็เก็บไปกินกับตำบักหุ่งได้นะจ๊ะ มีหลายอย่างจ้ะอยู่อยู่บ้านเรานะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็นผักสวนครัวหลังบ้านนะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็น ต้นบักม่วงมันนะจ๊ะ เราสามารถปลูกไว้ท่ากิน ได้นะจ๊ะ กินรอบละ ม่วงเรา ก็สิมีต้นบักพร้าวนะจ๊ะ ไว้ท่าเอาไว้ท่ากินหน่วยมันนะจ๊ะ ต้นบักพร้าว มาทางนี้ก็สิเป็นต้นบักนาวนะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็นคอกคอกวัวนะจ๊ะ คอกควายนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่มีควายแล้วนะจ๊ะ บรรยากาศหลังบ้านเราก็สิมีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน นี่เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งรอบๆซื่อๆจ้ะ แล้วไว้ถ้าคลิปต่อไปถ้าถ้ามีคอนเทนต์ดีๆเดี๋ยวสิ เอามาอัปให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามนะจ๊ะ ฝาก กดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไอ้ คนเมืองเอ็ดนะจ๊ะ Official จ้ะ ฝากกดติดตามนำนะจ๊ะ ตอนนี้คนติดตามก็มีอยู่สามคนแล้วนะจ๊ะ เป็นช่องน้องใหม่นะจ๊ะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนำนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า